ไอ้ คุณจะทำแบบนี้ในที่ทำงานไม่ได้นะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้าอ่ะมันจะดูไม่ดี
ก็เมื่อคืนคุณไม่ได้อยู่ค้างกับผมนี่ ผมคิดถึงคุณจะแย่แล้ว
ฉันขอโทษ ก็เมื่อวานฉันติดธุระจริงๆนี่คะ แล้วแบบนี้หายงอนหรือยัง
ผมหายงอนก็ได้
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันเสร็จธุระฉันรีบไปหาคุณที่บ้านนะ
รับทราบครับ คุณเลขาสุดที่รัก
อืม
งานที่ฉันให้ปลอมตัวไปสืบความลับในบริษัทของไอซ์อะ ไปถึงไหนละ
ยังไม่ได้เลยค่ะคุณจูน
นี่มันก็ผ่านมาจะปีนึงแล้วนะ ช่วยเร่งมือหน่อยได้ไหม ถ้าฉันไม่รู้ข้อมูลในบริษัทของไอซ์อะ บริษัทฉันพังแน่
คุณจูนไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเป็นสายลับมืออาชีพ ขอเวลาฉันอีกสักหน่อย ฉันจะสืบข้อมูลมาให้ได้ค่ะ
งั้นก็ดีแล้วอย่าให้ถูกจับได้ล่ะ
ฉันใช้ข้อมูลปลอมทั้งหมดในการสมัครงาน ไม่มีทางถูกจับได้แน่นอนค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับ เลขาที่รักของผม
นี่มันอะไรกันเหรอคะไอซ์
เอ้า ก็วันนี้วันเกิดแบมไม่ใช่เหรอครับ ผมเห็นคุณเขียนอยู่ในประวัติตอนสมัครงานครับว่าวันนี้วันเกิดคุณ
อ๋อ จริงด้วย ฉันน่าจะทำงานเยอะจนลืมไปเลยอ่ะ
แบม คุณอธิษฐานสิ แล้วคำขอของคุณจะเป็นจริง
อืม ฉันไม่รู้จะอธิษฐานอะไรอ่ะ
งั้นไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมอธิษฐานแทนแล้วกัน ผมรู้ว่าคุณต้องคิดว่าผมแน่ๆ ขอให้เราคบกันไปนานๆ ขอให้เรามีความสุขด้วยกัน ขอให้เรามีแต่ความซื่อสัตย์ ซื่อตรงด้วยกัน เป่าเค้กสิ เป่าเค้กกัน คำอธิษฐานจะได้เป็นจริง
อย่ารู้สึกดีนะแบม นี่มันคืองาน เราจะหลงรักผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ทำอะไรอยู่ล่ะครับแบม ทำไมถึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้
เปล่าค่ะ ฉันแค่มารับสายโทรศัพท์จากลูกค้า
แบม ผมบอกคุณหลายรอบแล้วไง ว่าให้เราออกจากงานมาอยู่บ้านเป็นกำลังใจให้ผมดีกว่า
ไอ้ ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้ ทั้งๆที่เราก็เพิ่งคบกันได้ไม่ถึงปี
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลาหรอกนะ ผมแค่รู้สึกว่าคุณเข้าใจผมทุกอย่าง และรู้จักผมมากกว่าใคร ผมเลยสบายใจที่ได้อยู่กับคุณน่ะ
แบบนี้นี่เอง
หายสงสัยแล้วใช่ไหม
อืม ไอ้ คุณจะทำอะไรเนี่ย
ก็จะลงโทษคุณ โทษฐานที่เมื่อวานปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวไง
ฉันขอโทษนะ แต่ฉันทำร้ายคุณต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีบจบงานนี้
หาอะไรอยู่เหรอ
เปล่าค่ะ
คุณกำลังหาเอกสารบริษัทอยู่ใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไงคะ
ผมคิดว่าคุณคงอยากช่วยผมทำงาน เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยผมทำงานเยอะมาก คุณเลยอยากเป็นแฟนที่น่ารัก ช่วยผมทำงาน
ใช่ คุณพูดถูก ฉันคิดแบบนั้นล่ะค่ะ
นี่เอกสารทั้งหมดของบริษัทผม คุณรับไปสิ
นี่คุณให้ฉันจริงๆเหรอคะ คุณไม่กลัวฉันเอาข้อมูลบริษัทคุณไปทำไม่ดีเหรอ
ผมไม่กลัวหรอก เพราะผมเชื่อใจในตัวคุณ ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณบอกผมเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณทุกอย่างเลย
คุณจูน
เอกสารสำคัญของบริษัทไอซ์ได้มาหรือยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ปกติเธอไม่ได้ทำงานช้าขนาดนี้นี่แบม
ฉันขอเวลาอีกสักสองสามวันนะคะ พอดีว่าคุณไอเขาค่อนข้างระวังตัวค่ะ
เธอรู้ใช่ไหม ถ้าเธอทำงานนี้พลาด เธอจะไม่ได้ค่ารักษาพยาบาลของแม่เลยสักบาทเดียว
รับทราบค่ะ
รู้ก็ดี งั้นก็รีบจบงานแล้วไปเอาเอกสารมาให้ฉันได้ละ ฉันให้เวลาเธออีกแค่สามวันเท่านั้น
ค่ะคุณจูน
แต่งงานกับผมนะแบม
เออ คือ
หืมฉันคิดออกแล้วว่าทำไมงานของฉันถึงไม่เสร็จสักที ที่แท้ ก็ยังแสดงละครไม่จบนี่เอง
คุณพูดเรื่องอะไร
อ่ะ ก็ คนที่คุณกำลังขอแต่งงานเนี่ย เขาเป็นนักสืบที่ฉันจ้างไปล้วงความลับบริษัทคุณไง <laughs> แบมเธอนี่แสดงละครเก่งจริงๆเลยนะ ได้ทั้งเอกสารสำคัญ ได้ทั้งสามี นี่ พวกแกหัวเราะอะไร
คุณจูนเคยได้ยินไหมคะ ว่าความจริงใจและความซื่อสัตย์เนี่ย มันมีค่ามากกว่าเงินทอง ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ
คุณมีเรื่องอะไรหรอ
จริงๆแล้ว ฉันถูกคุณจูนบริษัทคู่แข่งของคุณจ้างมา ให้มาสืบข้อมูลในบริษัทของคุณ ที่ฉันรู้จักคุณเป็นอย่างดีเนี่ย ก็เพราะฉันสืบข้อมูลของคุณมาก่อน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกคุณ ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณ แต่ที่ฉันทำไป เพราะฉันต้องการเงินไปรักษาแม่
แล้วทำไม คุณถึงมาบอกความจริงผมอะ
ก็เพราะฉันไม่เคยได้รับความรักความเชื่อใจแบบนี้จากใครนอกจากคุณไง คุณเป็นคนเดียวที่ใจดีกับฉันจริงๆ
แต่คุณ ก็เกือบทำมันสำเร็จแล้วนะ คุณทำแบบเนี้ย ที่ผ่านมามันก็เปล่าประโยชน์ดิ
ไม่เป็นไร อย่างน้อย ฉันก็ได้รักใครสักคนหนึ่ง โดยไม่ต้องโกหก นี่เป็นเอกสารจากบริษัทที่คุณฉ้อโกงหุ้นส่วนและลูกค้า ฉันได้ส่งให้หุ้นส่วนลูกค้าแล้วก็ตำรวจเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็เตรียมตัวเข้าคุกได้เลยนะคะ
นี่ แกทำอย่างนี้กับฉันได้ไงหัวขโมย
หลังจากนี้ เราคงไม่มีอะไรต้องโกหกกันแล้วใช่ไหม
อืม ในเมื่อทุกอย่างมันจบแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษสำหรับทุกเรื่องเลยนะ
แบม งั้น เรามาทำความรู้จักกันใหม่ไหม ด้วยความจริงใจ และไม่โกหกกัน
นี่นายยังอยากรู้จักฉันอยู่อีกเหรอ
ถึงเราจะเริ่มต้นด้วยความโกหก แต่ความรู้สึกระหว่างทาง มันคือเรื่องจริงนะ ผมรักคุณนะแบม
ฉันก็เหมือนกัน ถึงที่ผ่านมาฉันจะโกหกคุณทุกอย่าง แต่ที่ฉันบอกรักคุณ ฉันไม่เคยโกหกสักครั้งเลยนะ
เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ
น่าจะพอแหละพี่ไอซ์พี่รีบไปเถอะเดี๋ยวมีคนมาเห็น พี่ไอซ์พี่ไปออกประตูด้านหลังนะมันไม่มีคนเฝ้าอ่ะ
ขอโทษนะคะคุณนาย ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าคุณนายนั่นแหละ น้ำชาได้แล้วค่ะคุณนาย
ร้อน นี่ถือยังไงของเธอฮะเห็นไหมว่าชุดน้ำชาของฉันมันเปียกหมด แล้วเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะ แต่ว่าคุณนายเป็นคนปัดตกเองนะคะ
นี่กล้าดียังไงฮะมาเถียงฉันเป็นแค่แม่บ้านมาเถียงเจ้านายอย่างฉันได้ยังไง แล้วชุดน้ำชาของฉันมันแตกหมดแล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ยจำไว้เลยนะว่าเธอเป็นคนผิด
แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแตะอะไรทั้งนั้นแหละรู้ไหมว่าชุดน้ำชาเนี่ยมันแพงกว่าเงินเดือนของเธอซะอีกเพราะฉะนั้นฉันจะหักจากเงินเดือนของเธอทั้งหมดโทษฐานที่เธอเนี่ยทำชุดน้ำชาของฉันแตก
คุณนาย
ลบ บิวอาหารเช้าได้หรือยังเนี่ยหิวจะตายอยู่แล้ว
ค่ะ ได้แล้วค่ะ อาหารเช้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟให้นะคะ
ก็รีบๆเสิร์ฟสิมัวทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วนี่อะไรเตรียมอาหารเช้าแค่เนี้ยมันต้องนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ขอโทษค่ะ ไว้คราวหลังเนี่ยฉันจะทำให้เร็วกว่านี้นะคะ
รู้ตัวก็ดีแล้ว เออแล้วก็ขึ้นไปเอายาพ่นหอบหืดข้างบนให้ฉันด้วยอยู่บนหัวเตียงอะ
ได้ค่ะ
คุณแอนครับ
นี่แกเป็นใครอะ ฉันถามว่าแกเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงฉันถามว่าแกเป็นใคร นิวไอหมอนี่มันใครอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพอดีผมเข้าห้องน้ำที่หลังบ้านผมเห็นผู้ชายคนนี้ทำท่าทางแปลกๆผมก็เลยเอาตัวมาให้คุณแอนครับ
ปากไม่มีพูดหรือไงฮะฉันถามว่าแกเป็นใครฮะ ไอ้
บิล
อย่าทำอะไรเขาเลยนะคะ คือ เขาเป็นสามีฉันเองอะค่ะ
สามีเธอ แล้วเข้ามาทำอะไรในบ้านฉัน นิวดูสิว่ามันซ่อนอะไรไว้ในผ้า
ครับ บิล ทำไมวะ
นี่มันข้าวสารนี่ พวกแกขโมยข้าวสารฉันเหรอ ฮะ
คุณนายคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลยอะแต่ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณนายหักเงินฉันทั้งเดือนน่ะ ฉันก็เลยต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตอะค่ะ
แก ดังหัวขโมย นิว โทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
อย่านะคะ อย่าแจ้งตำรวจนะคะ แค่นี้เราสองคนก็เดือดร้อนมากพอแล้วอะค่ะ ฉันขอร้องแล้วนะคะ
ฉันไม่สน ไหนดูซิว่าแกเนี่ยขโมยอะไรของฉันไปอีก เฮ้ย ขาแก
อย่าทำอะไรสามีฉันเลยนะคะ สามีฉันเกิดอุบัติเหตุทำให้ขาขาด แล้วก็เลยทำให้เขาตกงานนะคะ ส่วนฉันก็ท้องแก่อีกด้วยอะถ้าไม่ใช่เพราะแบบเนี้ย ฉันคงไม่ต้องขโมยข้าวสารเพื่อประทังชีวิตหรอกนะคะ ได้โปรดยกโทษให้เราเถอะนะคะ ฉันขอร้องแหละนะคะ
ผมก็ขอร้องด้วยอีกคนนะครับ เมตตาพวกเราเถอะนะครับ
เอาไงครับคุณแอน เมียก็ท้องแก่ ผัวก็ขาขาด ผมว่าปล่อยพวกเขาไปดีกว่านะครับ สงสารพวกเขา
ฉันไม่สนใครจะท้องหรือว่าใครจะขาขาดเนี่ย ไม่ใช่ญาติฉันสักหน่อย ทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ใครใช้ให้พวกแกเนี่ยเข้ามาขโมยข้าวสารในบ้านฉันล่ะ นิวโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
คุณนายครับ คุณนายอย่าจับเมียผมเลยนะครับ เห็นแก่เด็กที่กำลังจะเกิดด้วยนะครับ ถ้าคุณนายจะจับใคร ก็จับผมคนเดียวก็พอครับ
คุณแอนครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ปล่อยคนท้องไปเถอะนะครับคุณแอน
ก็ได้ ฉันจะปล่อยคนท้องไปก็แล้วกัน แต่โทษฐานที่แกทำผิดขโมยข้าวสารฉัน ฉันจะไล่แกออก ส่วนแกเนี่ยก็เตรียมตัวไปติดคุก
ไอ้ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นยังไงอะ
ไม่เป็นไร ผมสัญญานะ ว่าผมจะรีบออกมาดูแลคุณกับลูกอะ
ฮัลโหล ว่าไง แกหาแม่บ้านได้หรือยัง อะไรนะ แกยังหาไม่ได้อีกเหรอ ฮะ ไอ้นิว แกรีบไปหามาให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าแกหาไม่ได้เนี่ย ฉันจะให้แกเป็นแม่บ้านแทน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็จะไล่แกออก เข้าใจไหม เฮ้ย เซ็งจริงเลย เฮ้ย มือถือฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยหน่อย
ไม่ปล่อยเลยไม่ปล่อย ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจทีค่ะไอ้โจรนี่มันขโมยโทรศัพท์ฉันช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่น่าปล่อยให้รอดไปได้เลย โอ้ย โอ้ยอย่าพ่นอย่าพ่นฉันนะอย่าพ่นฉันอย่าพ่นฉันไปไหน เฮ้ยอย่าพ่น เฮ้ยอย่าพ่นฉันอย่า อย่าพ่น อย่าพ่น อย่าพ่น
เฮ้ยคุณ โอ๊ย คุณ โอ๊ยค่อยๆลุกนะ โอ๊ย คุณ
อย่าอย่า
คุณนาย
อย่าพ่นฉันอย่า
โอ๊ย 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 ค่อยๆลุก โอ๊ย โอ๊ย
บิว
ถ้าคุณไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะฉันขอตัวก่อนนะ
บิวเดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรอะคะ
เออบิวเธอช่วยฉันทำไมอะ ทั้งๆที่ฉันทำให้ครอบครัวของเธออะต้องเดือดร้อน
ฉันช่วยคุณทำไมงั้นเหรอ ฉันตอบให้ก็ได้
ทำไมเหรอ
เพราะว่าฉันไม่ได้ใจร้ายใจดำ
บิว ฉันขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยชีวิตฉันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าหายกันกับที่คุณเนี่ยไม่จับฉันเข้าคุกตามสามีฉันไปถึงแม้เรื่องเนี่ย ฉันจะไม่ได้เป็นคนเริ่มก็ตามถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณหักเงินฉันจนหมดเพราะว่าไอ้แก้วน้ำชาที่คุณเป็นคนทำแตกเองอะ ฉันก็คงไม่ต้องขโมยข้าวสามีของฉันก็ไม่ต้องติดคุกแบบนี้หรอก
ฉันขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยว เธอจะไปไหนอะ
ฉันจะไปหาสามีฉัน
ฉันไปด้วย
ไปทำไม
ให้ฉันได้ไถ่โทษความผิดที่ฉันทำกับครอบครัวเธอเถอะนะ
นี่ คุณ
ฉันจะไปประกันตัวสามีเธอ
พี่ไอซ์
บิว บิวกับลูกสบายดีไหม
พี่จะได้ออกมาอยู่กับฉันกับลูกแล้วนะ
ฉันขอโทษ ฉันรู้ว่าเธอคงจะโกรธฉันมาก แต่ว่าเธอไม่ต้องให้อภัยฉันก็ได้ ฉันรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันคือความผิดที่เกิดขึ้นจากตัวฉันเอง
อะไรโดนใจคุณให้มาประกันตัวผมแบบนี้ครับ
ก็เพราะว่าเมียของคุณเธอช่วยชีวิตฉันไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันคงตายไปแล้ว ทั้งๆที่ฉันทำไม่ดีกับคุณ แต่บิลเนี่ยก็เลือกที่จะช่วยชีวิตฉัน ฉันก็เลยอยากใช้โอกาสที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ชดใช้ความผิดแล้วก็ได้ทำความดีด้วย
แบบนี้นี่เอง
ฉันดีใจนะคะที่คุณคิดได้แล้วก็อยากปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ
บิล ถ้าเกิดว่าเธอไม่ว่าอะไรเนี่ย เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ที่บ้านฉันเหมือนเดิมก็ได้นะ เออ ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยอาจจะยังไม่ไว้ใจว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วจริงๆ แต่ฉันคิดไว้ว่าถ้าเธอตอบตกลงเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนเป็นสองเท่าจากเดิมที่เธอเคยได้
นี่ คุณพูดจริงๆเหรอคะ
ฉันพูดจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันพอจะชดเชยให้พวกเธอได้อะเอออีกอย่างหนึ่งเธอก็ใกล้คลอดแล้วนี่ เธอต้องใช้เงินมากไม่ใช่หรอ ฉันขอร้องนะ เธอกลับไปเป็นแม่บ้านให้ฉันเถอะนะ นะ
ถึงกับต้องขอร้องกันเลยเหรอคะ
คือว่าฉันหาแม่บ้านมาพักหนึ่งแล้วอะแต่ก็ไม่มีใครทำงานบ้านเก่งเท่าเธอเลยนะบิล แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่บ้านคนอื่นอะก็คงไม่อยากทำงานกับเจ้านายแบบฉันน่ะ
ถ้าคุณสัญญาว่าคุณจะไม่กดขี่ฉันไม่เอาเปรียบฉันแล้วก็เป็นเจ้านายที่ให้ความยุติธรรมแก่ลูกจ้างเนี่ยฉันก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานกับคุณค่ะ
ฉันสัญญา เราจะเขียนสัญญาขึ้นมาใหม่ก็ได้ ฉันไม่มีปัญหา
งั้น ตกลงค่ะฉันจะกลับไปทำงานกับคุณ
ขอบคุณนะบิว ขอบคุณเธอสองคนมากๆเลยนะ